เคยคิดเล่น ๆ ไหมครับ ว่าวันหนึ่ง คนรวยบนโลกนี้ เขาจะย้ายถิ่นฐานกันไปอยู่ดาวอังคาร แล้วคนที่เหลืออยู่ล่ะ จะเป็นใคร จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ผมไม่ได้พูดถึงหนังไซไฟนะครับ แต่นี่คือแผนที่อยู่ในหัวของเศรษฐีหลายคนจริง ๆ อย่างอีลอน มัสก์ที่ประกาศชัดว่าเขาจะสร้างเมืองบนดาวอังคาร เพราะเขาเชื่อว่าโลกอาจจะไม่เหมาะให้มนุษย์อยู่ในอนาคต แล้วใครที่มีเงินก็มีทางหนีคำถามคือ แล้วคนที่ไม่มีเงินล่ะ เราจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังแบบนั้นเหรอ ดูจากมุมมองธุรกิจ ดาวอังคารอาจจะกลายเป็นเอ่อ real estate แบบใหม่ พื้นที่โล่ง ๆ ที่รอให้ถูกพัฒนา ขุดแร่ ตั้งอาณานิคม แต่นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของทรัพยากร มันคือการหนีจากความวุ่นวายบนโลก ทั้งสงคราม เศรษฐกิจพัง โรคระบาด คุณลองนึกภาพโลกในอีก ห้าสิบ ปีข้างหน้า น้ำท่วมหนัก อากาศเป็นพิษ ความเหลื่อมล้ำพุ่งไม่หยุด สำหรับคนมีเงิน โลกแบบนั้นไม่ต่างจากกับดัก แล้วดาวอังคารก็กลายเป็นทางออก ถ้าคนรวยทั้งหมดหนีไปจริงๆล่ะครับ เหลือแต่คนธรรมดาธรรมดาแบบเราอยู่บนโลก เศรษฐกิจจะพังไหม เพราะเจ้าของบริษัทใหญ่ๆ ก็ย้ายออกหมด ระบบภาษีจะยังมีอยู่ไหม ถ้าไม่มีคนจ่ายเยอะๆ หรืออีกแง่ มันอาจจะเป็นโอกาส คนรุ่นใหม่อาจจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนระบบใหม่หมด แต่เอาจริง ๆ มันก็เสี่ยงนะครับ จะไม่มีทุน ไม่มีเทคโนโลยี ไม่มีโครงสร้างพื้นฐาน แล้วเราจะสร้างโลกใหม่ขึ้นมาได้ยังไง หลายคนคิดว่าดาวอังคารคือจุดเริ่มต้นใหม่ แต่ชีวิตที่นั่นไม่ได้สวยงามเลยครับ อากาศไม่มี ต้องอยู่ในโดม ต้องพึ่ง เอ ไอ และหุ่นยนต์เกือบทุกอย่าง แล้วที่สำคัญ ใครควบคุมระบบนิเวศ คนนั้นก็คุมชีวิตคนทั้งหมด มันไม่ต่างจากการมีรัฐบาลโลกที่คุณไม่มีสิทธิ์เลือก คนรวยอาจจะหนีจากความวุ่นวาย แต่ไปเจอโลกที่ต้องจ่ายอิสรภาพแทน เอาจริง ๆ ผมเองก็เคยคิดนะครับ ถ้ามีเงินพอผมจะหนีไปไหม แต่พอมองอีกที ถ้าเรายังพอมีแรง มีความคิด มีความหวัง ทำไมเราไม่อยู่เพื่อเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ ให้มันน่าอยู่ขึ้นล่ะครับ เพราะสุดท้ายแล้ว สิ่งที่ทำให้ดาวน่าอยู่ไม่ใช่เทคโนโลยี แต่คือความร่วมมือของคนที่อยู่บนดาวนั้น ไม่ว่าจะเป็นโลกหรือว่าดาวอังคาร สุดท้ายแล้ว ไม่ว่าใครจะไปอยู่ที่ไหน มนุษย์ก็ยังต้องพึ่งพากัน ถ้าเศรษฐีจะหนีไป เราก็ต้องเรียนรู้จะอยู่ให้ได้ อาจจะไม่สบายเท่า แต่ก็อาจจะมีอิสระมากกว่า แล้วถ้าเราสร้างระบบใหม่ ที่ยั่งยืน ยุติธรรม และเปิดโอกาส บางทีโลกที่ถูกทิ้งไว้ อาจจะกลายเป็นบ้านที่ดีกว่าก็ได้ แค่เราต้องกล้าคิด แล้วลงมือเปลี่ยนมันครับ